มาดูกันนะครับ วันนี้เราจะตกปลา หมายธรรมชาติครับวันนี้ เราจะมาใช้ หยดเขียดจั๊มนะครับ ตัวใหม่ของนาเป็นหนึ่ง มาดูกันครับว่าจะมีผลงานมากน้อยแค่ไหน ตามมาชมเลยครับ เป็นหมายธรรมชาตินะครับ